เรียก
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าปาดผมอย่าปาดผม
เราก็ลักล่วงไปเด้อไปเด้อเราก็ลักล่วงเราก็ลักล่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปาดหน้าเว้ย ไม่เป็นไรนะไฮทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้
ไม่ได้ไม่
ก็ออกจากถนนบ้านี่ จุดตกอยู่ไหนอะวะ
ตรงต่อไป100 เมตร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้าเอ้ย นี่พวกเราก็ต้องตรงต่อไปจริงแล้วเนี่ยกลางดงนรก
ไปไปไป เฮียเฮียวะเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันถีบกูข้างหลัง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 
โอ้ยข้างหลัง
หลัง
ข้างหลัง
แบ็ค
ขึ้นบันไดบันไดบันไดว่ะ
อ้อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โคตรน่ากลัวไอ้
ตายตายกัน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะได้ตายกันหมด เอาเลยกันหมด
ทุกคนใจเย็นหนึ่งร้อย ตายตายพี่จีตายโอ้ยแม่งโผล่มาทีกูเห็นมันมองข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ฟันไอ้ฟันหน้า
สัตว์ข้างหน้าพี่ไอ้สัตว์
อาบิจี้ข้างหน้าเต็มเลยบนตึก
ต้องผ่าตัด
เฮ้ย
อีก4 นาที
โอ้ย
โอเค
อย่าเพิ่งถอดใจเลิกสู้ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจเลิกสู้
ดูอย่างชาวบ้านบางระจันดูอย่างชาวบ้านบางระจัน
มันไม่
โอเคเดี๋ยวตาครบวันนี้
เสาเสา
ทราบแล้วทราบแล้วทุกคนเข้าไปประจำตำแหน่ง
ไปเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ ผมจะมาที่ตกคอ ไปกู้ภัยพวกนั้น
เอา
ผมจะไปทิ้งไว้ข้างบนหลัง
หอมันเป็นอะไรอ่ะ
พอเขาโดนยิง
เอาไปเลยพวกเราเห็นอาหารนั้นไหมโอ้ตู้แม่งก็สวยดีทุกคนเลยนะ
ตะโป้งเขาหลาม เยอะเกินไปแล้วจะใจออกไป เราจะไปทางไหนจ่าตอม
อ๋อ
ฝรั่งว่าไง
ทราบแล้วทหารทุกหน่วยกระจายจุด
เตตามจ่าตอมกัน
ผมไม่มี RPG บ้าเอ้ย
ตรงนี้มันจุดแคบลงนะ
นี่พวกเขาส่งเรามาตายหรือไงวะ
เดี๋ยวฝั่งซ้ายหมดแล้วไปฝั่งขวาไปฝั่งขวา
โอเครับทราบ
ข้ามไปฝั่งขวา
RPGs
รับทราบตามจ่าไหม ติด
ทำทราบทราบ
ฝั่งขวาดูให้รอบด้านนะแต่ทางมันจะแคบลง
เฮ้ยเชี่ย
อ๋อ
ไป
นึงนะนึง ผมใครขาด
หมดเลย
ถอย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 
อะเดี๋ยว ดูก่อน
ถอยกันถอยกัน
ยาวจำกัดมากแบบนี้
ไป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 เลยไปเลย
ไปเลยเคลื่อนที่ไปอุ้ย
อยู่บนบ้าน
โอเคไประเบิดไปเทียระเบิดข้างหน้านะ
บาด
โอเคสวยไอ้เหี้ยหมอบทันด้วยว่ะเอฟเฟกต์เข้าไวว่ะ
อ๋อ
เฮ้ยระเบิดระเบิดอีกลูกนึง
ไอสัตว์ไอ้ชิบหาย
ธรรมดา
ครับผม
รถบ้าน
ระดับ
ได้อยู่
ไป
ผมน่ะ ระดับหน่วยนาวิกโยธินเอ้ยหน่วยซีลโลสไวเวอร์ระดับผมไม่มีพลาดแน่นอนงานง่ายๆแบบนี้
เข้ามาทำไมบ้าน เอาเข้าหลังดู
ผมไม่ได้โม้นะ มันคือเรื่องจริง
ข้าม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 
ทางไงจ้าออกขวาปะ
โอเคโอเค
โอเค
ไปซ้ายแล้วก็ปาสโมกมันจะมีบ้าน
ตอมขับ
วิ่งหางจุดตูดตามผมมาเลยนะเดี๋ยวนะ
โอเค
ไปวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 วิ่งวิ่ง
ไปเลยไปก่อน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 เลย
ทราบแล้วทราบแล้วทุกคนวิ่งทุกคนวิ่ง
กูเขาว่าให้
ตามมาตามมา
อย่าให้ช้าอย่าให้
พี่เขาว่า
เปิดประตูบ้าน
ช้า
ไอ้เหี้ยหมอแต่ต่อยจัดเลยอะ
ดูนะใครเข้าสุดท้ายปิดด้วยใครเข้าสุดท้ายปิดด้วย
ไอ้เหี้ยมันเล็งแต่หมอจริงๆด้วย
เทียนขึ้นไปชั้นบนสุดหินแตกหินอะไรอยู่ก็สแนปยิงกับสไนเอา
เข้ามา
โอ้เชี่ยเกือบ
ทราบแล้วทราบแล้วผมกำลังจะขึ้นไปตั้งรับข้างบน
กู reload
หัวระเบิดไปดิ
เคลียร์ด้วยกูเลือดแดงอยู่มึง
สไนพึ่มเหรอเทียน
เชี่ยละ
ช่วยมาขึ้นมาช่วยยิงกันได้นะแต่อย่าตัดหน้าปืนกันนะเพราะว่ามันจะมีแบบตัวเกาะหลังคาเพียบเลย พวกปืนกลธรรมดานะที่ไม่ใช่สไนอ่ะ
ได้ได้
อยู่ชั้นนี้ได้ไหมเนี่ย ชั้นล่างเนี่ย
ได้พี่ โอเคอันนี้ทนายเซตแรกน่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะน่าจะ spawn มาอีกอะ
โอเค
โอเคครับขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเค snipe spawn แล้วเทียนตึกฝั่งนู้นเดี๋ยวมาให้
โดนยิง ไอ้สัตว์ไอ้ขาขาดเวท
เอ้ยเชี่ยเชี่ยล้ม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 
โอเคอยู่ไหนอะ
ล้ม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 
บนใช่ไหม
เวนอยู่ข้างบนแป๊บนึง
เอาเทียนล้มเทียนล้มเทียนล้ม
คอนมีคอนห้องคอน
ไปไป
คอน
กูกำลังไป cover ที่ cover ที่
โอเค
ซับ
เรามาสไลด์นะอย่าเพิ่งโผล่ไปเยอะนะมีสไลด์โผล่มาแล้วสไลด์โผล่มาแล้ว
ได้ได้ได้ ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่
เคสไนล่วงหนึ่ง
มันอยู่ตรงไหนหอใหญ่ปะหอใหญ่ปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมีอีกรอบนึง
หออะไรตึก เฮ้ยมีกูโดนมีเขียวหน้ากูไม่รู้ว่าคนสไนหรืออะไร เฮ้ยมีอีกบนหอปะ
โอเคมาแล้ว snipe โผล่แล้วล่ะ
บนหอ
เอาเฮียแล้วไง
โอเคเดี๋ยวผมยิงให้
cover ไว้หน่อยนะต้อม
น่าจะตัวท้ายนะเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
มีคอนเหลือไหม
M16
โอ้ยเชี่ย
คอนเหลือไหม
sniper
เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โทษทีโทษที smoke กูหมดแล้ว
เอาไม่เป็นไร
กูมี ได้ปะมันหมดยัง sniper
snipe ไม่แน่ใจนะแต่
บิวมึงหมอบชุดได้นะ
คิดว่าถ้าไม่โชคร้ายมีสองตัวก็น่าจะหมดแล้วนะ
โอเค
ผมโหไหมฮะ
เอาปะ
มีแล้วมีแล้ว
โอเค
กูตามอยู่ไปรีบเคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็วที่เดี๋ยวมันจะอบแล้ว
แล้วตรงนั้นก็จะไปเป็นตลาดกลางแล้วไอ้ตรงที่เดินๆอะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตรงนั้นอะ ระวังนะระวังซ้ายด้วยนะ ขวามีที่กลบมันเยอะอยู่อะ ซ้ายไม่มีโอเค
เคลียร์มา
ไป
ไปไปกันเลยกู
ยิงเลยตรงนี้กัดยิงเลย
cover ให้อยู่
เยอะๆตรงนี้เยอะ
หา cover หา cover ก่อนหา cover ก่อน ระวังหลังก่อนนะ
โอเคกูต้อง cover ให้ sniper ก่อน
เคเลตเบิร์ดมาละ
ตายหนึ่ง
ไอ้นี่เคลียร์ตึกก่อน
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอเคจัดเลย
โอเคมึงเห็นแล้วมึงยิงเลยนะมึงเห็นแล้วมึงยิงเลยนะ
ตาย
ปาสโมกแล้วก็วิ่งไปตึกนู่นอะตึกหน้าสุดอะเห็นไหมเดี๋ยวผมมาให้
โอ้หมดแล้วดิ
โอเค
โอเค
โอเคไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยยัดแม่
ไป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 
วิ่ง
อะไรวะเนี่ย
ตามจ่า
วิ่งวิ่งวิ่งหน้ามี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 
เข้าตึก
เคลียร์ตึกก่อนเคลียร์ตึกก่อน
โอ้โอ้ยเชี่ยกูขอโทษ
รับทราบ โอเคเดี๋ยวกลับไปชุบพร้อมนะ
ไม่เป็นไรเทียนอยู่กับกูเทียนอยู่กับกู
ยัดแม่ขาหักขาหัก
เดี๋ยวครบว่า
เชี่ยเชี่ยเทียนมันก็จะร่วงเหมือนกันว่ะเทียนมันก็จะร่วงเหมือนกัน
นัก
cover ให้หน่อย cover ให้เลย cover ให้เลย
กูมันเดือดมากกูโดนยิงแขน
ไปไปไปเข้าตึกเข้าตึก
กูใส่แป๊บนึง
ไปเข้าตึกไปเข้าตึกไปเข้าตึกไป
โอ้ยกูขา
เอาขึ้นตึกนะ
เข้าตึกไปเลยเข้าตึกไปเลย
หักพร้อมนึง
ยิงอยู่
เข้าตึกไปเลยเข้าตึกไปเลย
กำลังเข้ากูอยู่ตึกแล้ว
ตบเลย
กูรอดแล้วกูรอดแล้วถอยมาถอยมา กูอยู่ตึกแล้วกูอยู่ตึกเหมือนกัน
อ่ะ
แม่งเอ้ย เราบาดเจ็บเยอะเกินไปอ่ะ
อ่ะรอก่อนมีคนทำซอสมะเขือซอสมะเขือเทศตกใส่เสื้อ
โอ้บ้าเอ้ย
ได้
น่าจะ
ไอโอเวอร์พัดมา
เราผมจะเคลียร์ข้างในเอง คนลบ
รถโนซ่า
เฮ้ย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 
แม่เย็ดแม่
ไอ้บ้าเอ้ยแกจบเรนเจอร์มาได้ไงวะไอ้บ้า
โทษทีปาพิษ
โอ้ไม่ฮาเลยอ่ะโอ้
เนวี่ซิล ไอ้เหี้ยมึงวางยาพวกเดียวกันเองเหรอมึงวางงานเพื่อนทำไมวะ
ไอ้ฮาเลยอ่ะอู้ฮา
หาแบบไม่ต้องเล่นมุกอะไอ้เหี้ย
หลังนะหลังนะเข้าตึกก่อนเข้าตึกก่อน
โอเค RPG มาแล้ว RPG มาแล้ว
มันตึกนี้เยอะมากรีบเข้ากัน
คือเดี๋ยวขึ้นบนสุดผมนะเอ้ยเชี่ยผมโดนแล้ววะ
RPG เชี่ย
ตัดหน้าปืนอะตอมตัดหน้า
จัดลวกจัดลวก
เอ้า
ปืนก็โทษ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
เอาก่อนเอาก่อน
เดี๋ยวกูอบเดี๋ยวกูอบ
เอง ไปเลยไปเลย
โอเคห้องข้างไม่มี
โอบเข้าไปโอบเข้าไปโอบเข้าไป
กันอยู่ไปไปไปขึ้นชั้นสองชั้นสองเยอะชั้นสองเยอะ
ใครจะตายมึงชุบตัวเองเลยนะ
ข้างในข้างในข้างใน
ลงละลงละ
ข้างในเยอะแล้วเดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนสุด
เทียนขึ้นชั้นบนเทียนขึ้นชั้นบนขึ้นชั้นบน
ขึ้นชั้นบนสุด
ไปไปไป
ทราบกำลังจะไป
แล้ว
ไปเลยไปเลยกู cover ให้อยู่กู cover ให้อยู่ไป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 
กูกำลังขึ้นกูกำลังขึ้นกูทำให้กูทำให้ระเบิดระเบิดระเบิด
ไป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 ระเบิดมาระเบิดมาไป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 
กูระเบิดยันห้องระเบิดในห้อง อย่าเพิ่งเข้าไประเบิดในห้อง
เอาเหี้ย
ไอ้เทียนจัดปั๊บ แม่ เคเคเคว่าเราทำได้เราทำได้
นะเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้ากูเข้า
ค่อยๆค่อยๆ
โอเคโอเคขึ้นไปชั้นบนสุดแล้วก็เคลียร์
ไปไป ขึ้นชั้นสู้ชั้นสู้
RPG ทั้งหมด
ตับ
ไปไปไปตามมาตามมาตามลายกูมา
มองบันไดมานะ ดีคุณอยู่บันไดมาด้วย
ไปไปเดี๋ยวกูคุ้มกันหน้าเองลูกซองมันอยู่กับกูเหี้ยลูกซองกับตึกแบบนี้มัน
ไม่ไหวบอกนะ
มาแล้วตอม
ประเภทเดียวกัน
จ้า รถคอชี้เป้า
เปิดไปจะมี cover นะเทียนตามผมมาหาจุดตุ่นแล้วก็หมอบลงเลยอ่ะไป let's go let's go เทียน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 
ปา ควันก่อนไหม ไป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 
กูแยก ทางนี้
ปอบโอเคทราบโอ้ชิ
หมอบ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 ไอเทียน RPG RPG โอ้ย
ไอ้เหี้ยหลังเข้า
โอเค
โอ้ fuck ไอ้พวกขี้เอ้ย
แล้วทราบแล้ว ระเบิดปาไปแล้ว
เทียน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  RPG ทั้งหมดเทียน
ชี้เป้าชี้เป้าชี้เป้าเดี๋ยว
โอ้
ไป
ใจเย็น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 
หลัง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 มันมีตึกหลังอยู่ผมลืมโทษโทษโทษตึกหลังตึกหลังปืนกลธรรมดา
เคลียร์ใช่ตาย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 
สวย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 หมอบหมอบลงหมอบลงหมอบลง
เวนเอ้ย หมอบลงหมอบลง
หลัง กูยิงให้กูยิงให้
ไอ้
บัง
ไอ้
ยิงไปยิงไป
โอ้ย
ยิงไปอย่าหยุดยิงไปอย่าหยุด
กู reload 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 ก่อนโอ้ยเหี้ยเหี้ยวะเนี่ยเหี้ยวะเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันถีบกูข้างหลัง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 
โอ้ยข้างหลัง
หลัง
ข้างหลัง
แม่งสัตว์โอ้ย
ขึ้นบันไดบันไดบันไดว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
ตายตายกัน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะตายกันหมด เอาเลยกันหมด
ทุกคนใจเย็นหนึ่งร้อย
จะตายกันหมดผมตายผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว แบ่งกันชุบเดี๋ยวกูชุบมาตอม
ผมไม่ไหวแล้ว
โอ้เหี้ยแม่งยิงเป็นจรวด
ผมไม่
missile เลยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยเชี่ย
โอ้ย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 
ไม
มันสไลด์มาถีบผมไม่ใช่เป็นเมสซี่เลยสัตว์
่ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้ ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ย
สไลด์
โอ้ย
ตอมถอยกลับไปก่อนกลับไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยว
โอ้
กลับไป
กูจัดการให้
ยผมรู้ว่าจะของเอง
ข้างในกลับไปข้างใน
โอ้ย
กลับไปข้างในกลับไปข้างใน
กูจัดการให้กูจัดการให้
กลับไปข้างใน
กูยิงได้กูยิงได้กูเห็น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 
ไปเลยไปเลย
หลังหลังหลัง
โอเวอร์ยิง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 
อีกก่อน
ยังไม่ต้องชุบกูยังไม่ต้องชุบกูยังไม่ต้องชุบกู
ไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นไอ้สัส
มันมาแล้วมันมา
หลัง
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
แล้วตาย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 
ตาย
โอ้ยมันยิงกูอย่ามายิง
โอ้ยกูกระเด็นเลยเฮียตกตึก
หลังหลัง เอาเหี้ยตก โอ้ยหายนะ หายนะชัด
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆเหี้ยเอ้ย เหี้ยนี่มันหายนะชัดๆเลย
กิโลวันวันเราต้านไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านกลับบ้าน
โอ
RPG ตาย RPG ตาย
้ไอ้เหี้ยเต็ม
เขียนสวยสวย
RPG
หลังกู
สวยสวยสวย
ตาย
เลย
เขียนมันคือความสุดท้าย
ไม่เป็นไรไม่ต้องชุบมึงยิงมันเลย
โอเคได้แล้ว
พวกนั้นมันเอา
เฮ้ย
RPG ไปจากไหนวะทำไมพวกเราถึงไม่มีสักปืนไม่เข้าใจ
I see
ต้องมีสักประเทศอย่างนี้ส่งปืนให้พวกมัน
โอเคเดี๋ยวเต็มออก
อาปาเช่
อาจจะเป็นจีน
แล้วเต็มออกแล้วมองไม่เห็นแล้วละ
โอเค
เอานะ
ต้องไปเคลียร์ตึก
สาม
พร้อม
หลังก่อนนะเดี๋ยวกูเคลียร์ตึกหลังให้
สอง หนึ่งเปิด
โอเคผมลงตรงนี้
เอาไงโผล่ไอสัตว์
อ๋อ
มอบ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 ก่อน มันไม่โผล่ว่ะตึกหลังอ่ะเดี๋ยวกูดูให้
ผมดูตึกซ้ายอยู่
พอแล้วพอแล้ว
พอละพอละ
ตายตายตาย
ตาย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 หนึ่ง
ตึกซ้ายยิงตึกซ้ายยิง
เออพี่บิวขอยาได้ไหมพี่ตัวผมแดงถึงแล้วไม่มียาเลยอะ
เอา
มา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 
เดี๋ยวกูดูว่าได้เดี๋ยวกูได้ต่อเป็นเวทเป็นเวท
หมอบหมอบมาพี่หมอบมาหมอบมาหมอบมา หมอบหมอบหมอบพี่หมอบลง
ลุกขึ้นมึงต้องลุกขึ้นเลย
เอาชิบหายแล้ว
ต้องเข้ามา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 
RPG ตาย RPG ฝั่งซ้ายตาย
เทระวังนะ
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งอยู่บนตึกตายไปหนึ่ง
ไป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  ไปฟานสลับสลับเลยสลับเลยเดี๋ยวกูไปเอง
โอเคโอเคโอเค
สวยสวย
วอกวอกวอก
เออ
เดี๋ยวกูดูตึกรอบๆให้
ถ้าเปิด ถ้าเปิดแฟลชนี่มันจะสว่างไหม
พีจีตายอีกหนึ่ง
มันจะไม่เห็นเราใช่ปะ
เปิดไฟไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ
บ้าเอ้ย
ไม่รู้มันน่าจะไกลไปป่ะพี่ตรงนี้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วตาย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 
โอเคโอเค
เอาผมก็เด้งเลยเหี้ย
วางคันพอถูกคันให้ คันไปคัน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 แล้วชุบคันแล้วชุบ
ไปเลยไปเลยอุ้ยเหี้ย
ผมโอ้ยผมปีน
อันนี้มันมาแปลกระวังระวังระวังอันนี้มันมาแปลกนะมันมีซ้ายซ้ายสุดเลยอ่ะมันอันนี้ยิงได้ยิง cover นี้ได้
หายผมเห็นอยู่ไปคนหนึ่งแต่ว่ามันผมยิงไปสองอะ
โอเคโอเค
RPG แต่ไม่แน่ใจว่ายังอยู่
โอเคทราบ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 
เอ้ยมันข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
ต้องหาวิธีมันว่ะ
โอ้ย
ชิบหายละ
ผมขอโทษ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีซ้ายผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคเอาตรงนะขอเล็งซ้ายก่อนเดี๋ยวโอ
เดี๋ยวกูเป็นไปให้บิว
นี่มันห้น้าที่กูอ่ะนี่มันหน้าที่กู
ย ไหนวะโอเค RPG โอเค RPG ซ้ายตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพันยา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 
ไปไปไป
เหลืออีกหนึ่งมั้งเหลือตัวเดียวมั้งตัวเดียวเหลือสองอะ
โทษทีพี่โทษทีพี่
โอเคโอเค
สาบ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 
สลับเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้อ
เออ
เห็นเห็นวิธีแล้วเห็นวิธีแล้ว กูรีบมัน
ไหนวะเอาตรงนะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นว่าถ้าโผล่ไปมันยิงแน่ไอ้เหี้ยตัวเนี้ยมี
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ้โห
เห็นเหมือนกัน
กูกำลังคานเข้าไปจุดที่ใกล้สุด
ฝั่งนู้น
ตายแล้วตายแล้วตายไปแล้ว
แม่ง เออ
โอ้ยบ้าเอ้ย กูแล้วกูแล้ว
ว้าวิ่งวิ่งอ่ะ
ตายตัวนึง ตายตัวนึง
เออเออ บ้า
สวย
มันเหนื่อยจริงๆ
ตัวท้ายไปเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตาย
คิดว่างั้นนะ
หมดไหม
หมดไหมหมดไอ้เหี้ยสวย
โอ้ โอ้
เย้
ย
ไอ้เหี้ยอัลโลวะบานอัลโลวะบานอัลโล
เลตเติ้ลเบิร์ดโอ้
แต่ซีพีมา
วะ
ย
แล้วโอ้ย
โอ้ย
มาแล้ว รับพวกเราด้วยมาแล้ว
เก็บตัวรับตัวนักบิน ที่จุดตกเปลี่ยน โอ้ย
เอาละ
เหี้ย
อ่านสี่ผมไม่รู้
มาแล้ว
โอเค
แล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
มาเร็ว
ตัวแกนี่ก็หนักเป็นบ้าเลย
ฮีโร่น้องเออ
เอาละทุกคนไหวไหม
เหลือเท่าไหร่ในนั้นน่ะ ตายหนึ่ง
ประมาณ
ไอ้นี่บาดเจ็บหนักมาก
โอเคผมจะไปดูข้างหน้าให้โอ้ ให้ตายสิ
ล่วงมาหนึ่ง
ตูดเขาสง่างามมาก
แย่จริงๆ
ยังอุ่นอยู่ยังอุ่นอยู่
ตูดเขายิ่งใหญ่
ตายหนึ่งรอดหนึ่ง โอ
ตูดแห่งอเมริกา
้ นะนะ โอ้โหมาในฝั่ง
แผนที่คอนวอยเรากำลังส่งทีมคอนวอย
คอนวอย
ไม่ได้
เข้าไปขอให้ทหารเตรียมตัวโอ้นี่ไงเปิดมาก็มีไง
นี่ไง
เออRPG
โดน
บ้าเอ้ยแกทำเพื่อนฉันอยู่ตรงไหนวะ หาไม่เจอเลยวะ
วิ่งไปจอนนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยตกหำออกมาไหนไหนหำ
โอ้ยสุดหล่อ
โอ้
อเมริกา
เอาเรียบร้อย
กูอยากกินหำคน
แม่งก่อ
ไอ้นะ
ไม่โดนวะ
กันไม่ได้
น้องลิลลี่
ก็ออกจากถนนบ้านี่
ไม่
จุดตกอยู่ไหนอะวะ
ตรงต่อไป100 เมตร
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้าเอ้ย นี่พวกเราก็ต้องตรงต่อไปจริงเหรอเนี่ยกลางดงนรก
ไปไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้เหี้ยใครขับรถให้ไอ้ตู่นั่งวะ
ไม่รู้
รถคันไหนวะ
ไม่รู้
น่าจะคันหน้าวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยผมคันหน้าอยู่นะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเยอะแท้เยอะแท้
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย
เฮ้ย
เชื่อมึงดูไปชี้ดิฮะ
เอาล่ะทุกหน่วยจงทราบที่คอนวอยกำลังเดินหน้าไปขอทุกหน่วยจงระวังทุกซอกทุกมุมไอ้พวกป้านี่มันมี RPG ทุกคนเลยล่ะ
ข้างหน้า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 เห็นนะยิงนะ ใช่ป่าวะอะไรคนประชาชนวะ
เอ้าเอ้าเอ้า
เอายิงประชาชนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอ้เวรเอ้ยมึงยิงประชาชนเหรอ
เฮ้ยนี่ตัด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 
เชื่อ ไหน
เออลงลงลง
เอ้ยยกมือไอ้สัตว์
ถอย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 เอาเลยเอาเลย กดกดกด
การเข้าไป
อเมริกามาแล้วเว้ย
ขอยกมือขึ้นขอยกมือขึ้นอ่ะ
เฮ้ย RPG เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ่า
อ๋อมึงฆ่าประชาชนเยอะไปนะ
กูขอโทษ กูขอโทษกูขอโทษ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมาหมด
เอ้ย
กฎเล็กคือห้ามยิงประชาชนที่ไม่ได้ถืออาวุธและไม่ได้เปิดเราก่อน
ทราบครับแต่ถ้ามันชูนิ้วกลางทำไงดี
ข้อสอง เห็นศัตรูยิงให้หมดข้อสามให้ไปทวนข้อหนึ่งและสอง
มันชูนิ้วกลางใส่ผมด้วย
ต่อซื้อกับกูไปแล้ว
โอ้ใจเย็นนะสหาย
เอ้ย
กูมีปืนด้วย
พี่ชี้พี่ชี้ท่านไหนเห็นไหม
ข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วตาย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 
เฮ้ย เหี้ยฟันข้างๆมึง
โอเคโอเค
ตายไปแล้ว
แม่ง
เดี๋ยวกูยิงให้ไม่เป็นไร
สวย ลวกอีก
สวย
พี่จี
สวยล่วง
บนตึกปะ
โอ้ย
ล่วง
สวยสวยสวย
รถคันหน้าไปเร็วๆหน่อยเว้ย
อุ้ยโคตรมันไอ้เหี้ย M2 โคตรมันเอา บ้าพลังจัดไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามีประชาชนกลุ่มใหญ่จงระวังโอ้ RPG ข้างบนตึก
รับทราบ โอเค
ซับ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 ตาย
พีจีพีจี
หมดละมึงอ่ะ
มีปัน
ค่ารักของพันไอ้เหี้ย
ขับหนีแล้วขับหนีแล้วขับหนีแล้ว
M2 โคตรมันอ่ะ
คำนี้ไป
สวย
กู cover หลังให้อยู่ไม่ต้องห่วงกระสุน infinity แบบนี้กูยิงสบายเลยล่ะ
ตายตายพี่จีตายโอ้ยแม่งโผล่มาทีกูเห็นมันมองข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ฟันไอ้ฟันหน้า
สัตว์ข้างหน้าพี่มีสัตว์
RPG ข้างหน้าเต็มเลยบนตึก
ซับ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 เห็น
ว่าเอ้ย
เฮ้ย
อยู่เทียนล่วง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  ล่วงเออสวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนตึกซ้ายบนตึกซ้ายโอ้โหอยู่กันเป็นขโยง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ข้างหลังโดนอย่างเงี้ย
รู้ยังทำไมกูเลือกข้างหน้าไอ้เหี้ยไม่รู้ยังทำไมกูเลือกข้างหลังอ่ะพวกข้างหน้ามันเคลียร์ให้หมดแล้วอ่ะ
การดการดการด อุ้ย
ไม่มันโผล่มาตอนเรามันมาไว้เนี่ยมันเพิ่งโผล่ที่สัตว์
สบายเหี้ย
อุ้ยปืน overheat ได้ระวังนะผมลืมไอ้ยผมไม่ได้ดู
ข้างหน้ามีพวกประชาชนมาขวางทางเราต้องเปลี่ยนเส้นทางตอนนี้
เชี่ยระเบิดใส่หน้ากูอีก เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
หายเปิดเส้นทางใครยิงอะ
ไอ้เหี้ย
ใครยิงวะใครยิงประชาชน
แล้วเราเข้าในบ้านประชาชนขอให้ทุกคนจงระวัง
เอาชิบหายแล้วกูคนเดียวเหรอ
ไม่ทำไมอันนี้แปลกๆวะทำไมทางนี้แปลกๆ
อ่า
เหี้ย
มันเริ่มเอาคืนแล้วไอ้เหี้ย
เออ
มันเริ่มเห็นรถคันนี้มาหลายรอบไง
ว่า ว่ามันไปเยอะเหรอ
เหี้ยเลือดเหลืองแล้วอ่ะ แม่ง
ไอ้เหี้ย ยิงจนได้เหรียญ Civilian Killer
ข้างหน้าข้างหน้ายิง แม่งเลย
กัดเลยกัดเลยพี่พันกัดกัด
Black Civilian Killer
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
กัดเลยกัดเลย กัดกัดกัดเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันมีเสียงในหัวผมมันมีเสียงในหัวผมช่วยช่วยด้วย มันมีเสียงในหัวผม
ทำดีมากมาร์คทำดีมากมาร์ค่
ไม
มาร์ค
ขวาขวาขวา
โอเคมันยิงไม่โดนโอเคมันมีสองตัว
อืม
เจอมันมีสองตัวมันตัวหนึ่งว่าวตัวหนึ่งยิงต่อเลยอะ
โอ้ข้างหน้าระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไอ้สัตว์เอ้ยมึงได้ระเบิดโอ้โหแค่
รถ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 โอ้
เว้น
อุ้ยเช็ด
ลวงหนึ่ง
อ้อ
เอาลวงสองเลยเหรอ ไอ้เหี้ยไหนวะ
มันเยอะเกินว่ะไม่หมดว่ะ ตาย RPG สามตัวแล้วนะผมยิงตายไปสองตัวเหลือหนึ่งวะ
โอเค ไหนวะ
โลดาวพ่อมึงอะ
โลดาวอะไรล่ะ
พวกกูจะตายห่าอยู่นี่
กาด กูไม่สนเชียอะไรทั้งนั้นน่ะกาดซ้ายอยู่
เชี่ยละ
ปืนร้อน
รถกู รถกูจะระเบิดแล้วพี่
โอ้ยจิบหายแล้ว ไอ้เหงือเยอะจังวะปืนร้อนอีกแล้ว
พอก่อนพอก่อนไม่ต้องการแล้ว
ปืนร้อนปืนร้อน
ข้างหน้ามี RPG สองตัวอยู่ข้างบนหลังคานะ
ไหนวะ
ยังไง มาแล้ว
กูไม่เห็นวะมึงต้องผลักมึงได้ยิงวะ
โอเคโอเครถกูหายพังแล้วรถกูหายพังแล้วรถกูเขียวแล้ว อุ้ยเชี่ย จากไหนวะไอ้เชี่ยสองตัวนี้ยังไม่ตาย
ตายตายตายสอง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 ละ
โอเคโอเค
เจ้ากูต้องดูบนสัตว์มาดิสัตว์
โอเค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 
มันโดดใส่หน้ากู
ปัน ปันเดี๋ยวเราเตรียมไอ้นี่ reload ก็ไอ้นี่กระสุนไว้ก่อนรอกระสุนไว้ก่อน
โอเค แม่งเยอะสัตว์ปักด้วยทางขวา
ยิงเป็นชุดยิงเป็นชุดยิงเป็นชุด
ขวาเยอะขวาเยอะ
ดูอยู่ดูอยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตายหมด
โอเครูนี้ไอ้เหี้ยโดนกู
โอเค
ระเบิด
จ่อไปเลยจ่อไปเลย
ตายตายหมดตายหมดมันมีถังระเบิดอยู่นี่
ระวังซ้ายหน้าระวังซ้ายหน้า
ไอ้ไทยเอ้ยไอ้อะไรของมึงชนแม่งไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ย เหี้ยกูแตก
เวน
พี่ฟ้าหยุดยิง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 ตรงนี้หยุดยิงผมโดนตรงนี้แหละไอ้ประชาชนอะโอเคโอเคหยุดหยุด
RPG มันมาจากข้างหลัง
โอ้โอเคเห็นแล้ว
ตรงนี้
โอ้ยเหี้ย
เต็มเลย
ไอ้เหี้ยพวก
แม่งกาดมาทางตลอดทาง
กาดไป
ไอ้ดำเพียบเลย
กาดเพลินไปหน่อย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้ที่วิ่งโอเคประชาชน มึงถือปืนเมื่อไหร่มึงโดนถึงแล้ว
โอ้โหสักที
ถึงแล้ว
เฮ้ย
หยุดหยุด
สัก
สวย
หยุด
ที
เดโมซิโฟเราถึงใกล้ถึงแล้วแต่ว่า
สวย
เราเสียมากเกินไปรถเราพังไป3เลย
ทางเพราะอะไรอ่ะ
คนขับไม่โง่ นี่ไงเรียบร้อยหมด ไม่ไหวไม่ไหวสูญเสียมากเกินไปเราต้องกลับฐานก่อน
แน่กันแบบ
ความจริงคันสองคันหน้ามันตายไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ต้องกลับไปรวมกลุ่มแล้วกลับมาอีกรอบนึง รับทราบแล้วกลับฐานได้ มันสูญเสียเยอะเกินไป แล้วกลับก่อนเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไอ้จุดแคสไซต์ก็เราต้องเล่นมันต่อ ก็คือไม่มีการสนับสนุน
โอ้เชิต
สักที
มันไม่มี snipe ให้ผมแล้วสงสัยด่านนี้ไม่เหมาะมั้ง
6-4 รถอยู่ไหนวะ
คงงั้นแหละ
ที่นี่ชิบหายมากเลย พวกเขากลับบ้านไปแล้วนะกลับไปซื้อนม
โอ้ my god มันหิวอะไรตอนนี้วะ Black Hawk Down Black Hawk Down
มาแล้ว
6-2 6-2
เรากำลังนำเครื่อง Black Hawk เข้าไปที่จุด
ขออนุญาตนำเครื่องเข้าไปช่วยเหลือ แล้วมันก็ให้อนุญาต
ทราบแล้วโรเจอร์
ไอ้เหี้ยกูต้องไปหาหนังกันดูมั่งแล้วว่ะ
เรากำลังตามไป engine พร้อม engine พร้อม ความร้อนเต็มที่กระสุนพร้อม
เอาละเอาละ Black Hawk Black Hawk บ้านดงแอร์พอร์ต
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
อ๋อมันอยู่ลำเดียวกันแต่แค่
บ้านดงแอร์พอร์ตรายงาน
อันนี้เปล่าอ๋อไม่ใช่
เทียนรอ
โอเค
เอา
ไข่ร่วง
เทียนรอดู
บ้านดง
ขวา
ลำนั้นนะเทียน
แอร์พอร์ตบ้านดงแอร์พอร์ต
ไข่จะร่วง
รอดู
ไข่
บ้านดง
ลำนั้นหน่อย
จะร่วง
แอร์พอร์ตอันนี้เฮลิคอปเตอร์ช่างเจ๊ก
ดูแอร์พอร์ต
นำเข้าจากประเทศไทย
รับทราบแล้วเราลองเข้ากับประเทศไทย
ลพบุรี
กัดเลยประชาชนช่างแม่ง
ทราบแล้วทราบแล้ว
พีจีพีจี
อุ้ยไปเอ้ย
โอ้แหลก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 
เฟรมล่วง
ยิงถังระเบิดยิงถัง
RPG RPG
ยิงอยู่
ระเบิด
โอ้ยทะเลน่าจัดไอ้เหี้ยเฟรมคู
เฮ้ยแต่ผมว่าเราควรประหยัดไว้ว่ะให้ลำนั้นเคลียร์
ผมก็ว่ากันแหละ
เออเหี้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วง
โอ้ชิต โดนให้แล้วหัวหน้า
โอ้ bye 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 bye
เรียบร้อย
ใครก็ได้ เรียกช่างเจ๊กมาทีเรียกช่างเจ๊กมาที
bye bye โชคดีนะ
โอเคไม่เป็นไรโดนยิงนัดหนึ่งแต่เรา
โชคดีนะ
เออ
ยังดียังเราไหวอยู่คนขับเราค่อนข้างเก่งอ๋อเขียแล้ว
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
6-1 ล่วง 6-1
เรียกช่างเจ๊กมาที
เราสูญเสียหางหลังเราสูญเสีย
ล่วง 6
ที
หางหลัง
เรียกช่างเจ๊กมาช่วยกู
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าปาดผมอย่า
เรากำลังล่วง
ด้วย
ปาดผม
ไม่ได้ไม่ได้เรากำลังล่วงเรากำลังล่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปาดหน้าเว้ย ไม่เป็นไรนะหายทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้ ทำใจดีๆไว้
ไม่ได้ไม่ได้แม่งได้แม่งได้
เอา บา
เอาพี่ฟันไอ้เหี้ยล้มสองเลย
ย ป่าเอ้ย
RPG
มันดูไม่ดีเลยอ่ะเราต้องรีบไปช่วยเขาเราต้องรีบไปช่วยเขา
ใครก็ได้ ใครก็ได้เรียกช่างเจ๊กมาซ่อมหอให้กูที
เฮ้ยกูคานกูคานกูคาน
บ้าเอ้ย ดีแล้วนะที่เราเลือกแล้วคันนี้มียันหลวงพ่อรวยแปะไว้เราถึงได้รอดไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะนำไปช่วยไปไปไปมาแล้วมาช่วยแล้ว
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมา
ช่วยด้วยคอน
พระเอกมาแล้ว
แล้วพระเอกมา
คอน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 
ช่วยกูด้วย
จนได้
ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
ไม่ต้องห่วง
เชุบไปเทียนชุบ
ทีปังกร
smoke smoke ขอ smoke ขอ smoke
ไปผมยิง cover ให้
ทีปังกรช่วยกูด้วย
ได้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  smoke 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 เทียนชุบไปเทียนชุบ
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วกูได้ยากากมาเนี่ยกูได้ชุด
ชุบยูชุบยู
เดี๋ยวต้องตั้งด้วย 6 นาทีที่ตรงนี้มันแบบในหนังมันเยอะมากนะตรงเนี้ยมาเป็นกองทัพเลยอะจิบหายกูว่าดูเลย
กากากมาเนี่ย
โอ้เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้เป็นดิมึงเห็นกูไหมเนี่ยเห็นสภาพกูไหม
เจ็บตรงเป้า ผมเจ็บตรงเป้า
ไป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 เข้าไปข้างในเข้ามาหลบตั้งรับ
เข้าจบ มานี่ มานี่มานี่มานี่ เข้าไปเข้าไป
ตำรอดไอ้เหี้ยเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหลบ
เข้าไปเข้าไป
เข้ามา
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
หมอบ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 เข้าแล้วหมอบเข้าแล้วหมอบเข้าแล้วหมอบก่อน แม่งจ้า
ไอ้เหี้ยซองซี่ดาบ
เข้าชุบเลยเดี๋ยวผมกันให้ชุบเลย
ไอ้เหี้ยฟันแต่ละระเบิดควันเราเยอะเว้ยระเบิดควันเราเยอะเว้ย
โอเคโอเค กูเหลือ2ลูกกูเหลือ2ลูกกูเหลือ2ลูก5 ที5 ที5 ที
ปรับเป็น semi เพื่อการ save กระสุนที่ดี
จิบหายแล้วกระสุนกูจะหมดแล้วสงสัยได้ไปรีใหม่อีกแล้วอ่ะ
เหลือ50 กว่านัดเองไอ้เหี้ยกู MG
ไม่ต้องผมเหลือ40นัดแต่ว่าเราต้อง save มากกว่านี้เรามีปืนพกเรามีปืนพก
เซฟมากกว่านี้
โอเคได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเพิ่งถอดไอ้ต้องผ่า
โอ้ยอีก4
เฮ้ย
ตัดโว้ย
มึงถอดใจ
นาที
อย่าเพิ่งถอดใจเลิกสู้ทุกคนอย่าเพิ่งถอดใจเลิกสู้
โอเค ดูอย่างชาวบ้านบางระจันดูอย่างชาวบ้านบางระจัน
มันไม่
อาจารย์หนวดเขี้ยวไอ้ทอนเหม็น
อุ้ย ตามหนังอ่ะอุ้ยเดี๋ยวตามหนังเราตายหมดใช่ไหมเราโดนจับไปคนหนึ่งใช่ไหมพี่ฟันอ่ะอาจจะเราอาจจะต้องตายแล้วจริงๆนะ
นี่ไงตายแล้วคนหนึ่ง
แล้วมึงจะ spoil ทำไมเนี่ย
<laughs> จ่า spoil
กูบอกอยู่ว่ากูจะ
มันก็จริงอ่ะ
snipe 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 snipe
ไปดูกูจะไปดูเนี่ย แตก
ไม่ไงเผื่อ
ต้องมี snipe นะมี snipe นะมี snipe นะ
ไงว่าเราตายจริงๆอ่ะ ว่าอาจจะต้องตายจริงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยกูว่าบอกอยู่ว่ากูจะไปดู spoil ดูหนังเนี่ยเฮ้ยควันเอาควันเราควันเรา
ควันผมควันผม
แล้ว
โอ้ยควัน
ควันหายควันหาย
ควันหาย
หายไฟหัน
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
ปืนพกถอยไปหลังใครเหลือแค่ปืนพกถอยไปหลังเลย ปล่อยให้แนวหน้าเป็นเรื่องของมืออาชีพ
เหมือนอาชีพโลกหนึ่ง
เรียบร้อย มืออาชีพล่วงหนึ่งไปแล้ว
เอาตอมมาชุบหน่อย
เออ ได้ได้ได้แป๊บนึงนะขอเคสสไลด์ก่อนสไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้ว
โอเคโอเค
มาอุ้ยเฮียตู่สวยจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะตอมอะตอม
ไอ้ไม่ มีคนมาดูตูดด้วยคนนี้
เหี้ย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 
อ่ะ
ดูสกใกล้ชิดเชียโอ้โหมึงมาดูใกล้อย่างวะ
โอ้
มืออาชีพโลกอีกหนึ่ง ซ้อมต่อ
sniper ตาย sniper ตาย ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดผมระเบิดผม
มันเริ่มถ่วมแล้วที่มันเริ่มถ่วมแล้วเหลือ2 นาทีแข็งใจไว้ เทียนกลับไปก่อนเทียนกลับให้พันก่อน
พันยาแป๊บพันยาแป๊บ
พวกมึงกลับให้พันก่อนเดี๋ยวกูไปคุบออกฝั่งนั้น
ไอ้เหี้ยกูนึกถึง Before Death เลยว่ะ
เดี๋ยวเดน อันนี้หนักกว่าอีกอะ
โอ้ยเนตอีกแล้ว
ระเบิดผมกระสุนผมเหลือ3
โดน
บนโอเคสวยสวยสวย
7 90 กว่านัด
สัตว์
เดี๋ยวผมช่วยเองระเบิด
เจอ sniper แล้วจัดการควันควันเรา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 
โอ้ ทำไมดูวุ่นวายจัง
โอเคโอเค
ระเบิด
เลยอ่ะ ไม่เป็นไรผมสองตัวพวกพี่เล่นได้
โยนระเบิดไปแล้ว
เออ
ระเบิดไปอีก
กูเหลือแม็กสุดท้ายกูเหลือแม็กสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
1 นาทีกับแม็ก สุดท้าย
ไม่เอ้ย26 นัดไอ้สัตว์
ฟาง
เนี่ย
ฟางเส้นสุดท้าย
โอ้ ทุกคน
โอ้ยยังมีคนมานั่งข้างผมเนี่ยยิงก่อน
อย่าหมดสิ้นความหวัง
เห็นอยู่เห็นอยู่กูยิงทีนัดเลย
โอเค
ความหวัง
กูกลัวหมด เอาหัวนัดเดียวไม่ตายสัตว์ไอ้
มึงดูอย่างหมู่บ้านบางระจันสิอย่างนายจันหนวดเครี้ยว
ไม่เอ้ย
นายทองเหม็น
sniper มา
ของ
sniper
อีกแล้วไอ้สัตว์ sniper มาแล้ว
หอม
เบิด
แตกแตกแตก
เวรกรรม
sniper แตก sniper แตก
สวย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 ระเบิด
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
ระเบิด
ระเบิดมาทางกู
ระเบิด
ว้าว
แม่งเอ้ย
เออ
แม่งโถมอีก
ไอ้เหี้ยจังหวัดกูนี่แม่งมีแต่ระเบิดจริงๆเลยนั่นน่ะ
มา
โอ้ยเย้ย1 นาที19 วิ
30 นัดสุดท้าย
โอ้ยแม่งเอ้ย สัตว์ระเบิดอีกแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
มันเข้ามาแล้วมันมาแล้วเข้ามาแล้ว
ใครเหลือกระสุนบ้าง
ผมไม่อยากตาย
ผมยังไม่อยาก
ผม
ไปแล้วไปแล้ว
ตาย
โอเวอร์ไว้โอเวอร์ไว้
ผมยังไม่อยาก
ไม่อยาก
ไม่ตายไม่ตายไม่มีใครตายที่นี่ไม่มีใครตาย
ตาย
ภายใต้การดูแลของ
กระสุน
มา
มาก
ผมจะไม่มีใครตาย
แล้ว
มันมาแล้วขวา
ทุกคนแค่ 40 วิ
หมดไว้ 40 วิ
ซ้ายขวามันยิง
ขวาขวา
กูโกง
กูมันเล็กกูมันเล็กกูมันเล็กกู
กูโกง
ขวาขวาขวา
อะไร
กระสุนหมดกระสุนหมดเวนหมดทุกอย่าง
กระสุนผมเหลือกระสุนผมเหลือ
หมด
ผมยังไม่อยากตาย
โอ้ย
ไม่มีใครตายที่ไม่มีใครตาย
ควันหายควัน
ยังไม่อยากตาย
ไม่มี
หาย
ฮัลโหลผม
ใครตาย
ควันหาย
ยังไม่อยากตาย
ไอ้เหี้ยแล้วไฟพร้อมกันด้วย
กูชุบให้กูชุบให้กูชุบให้ยิงชุบยิงยิงยิง กูไม่ระเบิด
กูไม่มี
เร็ว
อีกสองลูก
กระสุนไม่มี
เร็วเร็วเร็ว
กูระเบิดสองลูก
อะไรแล้ว
20วิ
กูไม่มีกระสุน20วิไอ้เหี้ยยัดควันเรื่อยๆยัดควันเรื่อยๆยัดควันเรื่อยๆ
อดทนไว้
ยัดควันเรื่อย
ซับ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 
ควันนี้ควันนี้
ๆตอมถอยมาหลังตอมถอยมาหลังเลย
ยัดอยู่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 
ยัดควันเรื่อยๆยัดควันเรื่อยๆโอ
ว้า
บอกไว้สองไว้แต่เว้ย
เคยัดควันเรื่อยๆ
มาแล้ว
ยังไม่อยากตายยังไม่อยาก
10 วิ10 วิ
ปาระเบิดไปแล้ว
ตาย
อยากตาย
ปาระเบิดไปแล้ว
ไม่มีใครตายไม่มีใครตายทหารจะไม่มีใครตายจะไม่มีใครตาย
ยัดอยู่ผมยัดอยู่ ควันหมดแล้วควันหมดแล้ว ควันหมดแล้ว
ระเบิด
ใครได้
ตายตาย
มึงไอ้เหี้ย
เราไม่มีใครตายทั้งนั้น
สี่ สาม
ทหาร
รอดรอดรอด
สองสวยสวยหมดแล้วหมดแล้วเย
โอ้
โลเวอร์
้
หมดก็เย่แล้ว
บาน
ฮะไฟเฮ้ย
ฮะ
เชี่ย
ฮะ
ไฟเวทเซอร์ไวเวอร์
รอ คืออะไร
คืออะไร
อ๋อฉากที่ผม
ไอ้เหี้ย
spoil ไอ้เนี่ยผมว่าแล้วไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมยังไม่อยากตาย
หนีหนี หนี ผม ยัง
ยังไม่อยากตายไม้สัตว์
อยากมีชีวิตอยู่
อลอกปานอลอกปานอลอกผม
เอาแบกเลยเอาแบกเลย พวกตั้งศาสนา
เรียบร้อย โอ้แม่งก็ลืม ไม่อยากตังค์ผมไป ไม่มีตังค์แล้วอะ
เหี้ย เออเออ
แต่มันไม่ตายใช่ไหมคนเนี้ยคนนี้ไม่ตายคนนี้โดนจับ
เออ ไอ้นี่ไม่ตายใช่มันจับเป็นแต่คนที่มาช่วยพวกมันอะตายทั้งหมดเลยพวก
เราก็ตายเราก็ตายไอ้เหี้ย
เราเนี่ยแหละพวกเราเนี่ยแหละตาย เออใช่
โอ้ ไม่เออ
เศร้าเลย
แปลไม่ทันเลย
เศร้าเศร้าแบบนี้น่าต่อ chapter ต่อไปเลย
เออ